ดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับแม่แป้งในโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแม่แป้งนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันดีว่าซั่นฝันเห็นผีผู้เฒ่าผู้เก่าค่ะ ที่เคยมาให้โชคเพิ่นอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมาให้โชคค่ะบอกแม่แป้งไปซื้อบักทุเรียนว่าซั่นเห็นเลขในหน่วยทุเรียนค่ะ สามโตวเน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งหนังเนาะถ้าได้เลขสามตัวนี่จั่งใดก็อย่าลืม เอาหนังมาฉายให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น อยากเบิ่งหนังอยากเบิ่งหมอลำเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเรื่องราวความฝันของแม่แป้งสิเป็นจั่งใดเพิ่นสิได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านตอนนี้จ่าป้อกะฮอดร้านค้าเพิ่นแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้อยู่ร้านค้าเพิ่นล่ะค่ะเพิ่นกำลังขายของอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ค่ะ ร้านค้าของเพิ่นอยู่หน้าวัดเนาะหน้าวัดย่างใหญ่ค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ มารับชมแนวทางความฝันกับแม่แป้งนำกันค่ะ
เพิ่นว่าอันนี้เป็นความฝันแม่แป้งเองได้ว่าซั่น
ฝัน ฝันแบบ
แม่นบ่
จังได๋ล่ะมันคล้ายๆกับข้าแต่ว่าก็สิเว้าให้ฟัง
เอาเอาเว้าเลยครับผม
ว่าฝัน เหมือนว่าเจ้าของไปหาลูกอยู่กรุงเทพฯเนาะ ไปเห็นยาย
ค่ะ
เพิ่นบอกเพิ่นก็ใส่เหมือนว่าให้ไปซื้อของนี่ล่ะโอ้
ยายผู้เก่านั่นบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
ไปซื้อแล้วมันแพงกว่าเก่าดีแล้วบักซื้อบักทุเรียนพุ่นน่ะเพิ่นสิมาเฮ็ดกวนน่ะเพิ่นสิมาเฮ็ด
ค่ะ
อิหยังสังขยาทุเรียนในความฝันเพิ่นก็เว้าไทยนั่นล่ะ
โอ้
อันผู้ดีแม่นี่ก็บ่มีตังค์เนาะในความฝันน่ะกำลังมาว่าโอ๊ยบ่ได้เฮ็ดงานดอกยายอันบ่มีเพิ่นก็เพิ่นก็เอาเงินให้แม่น่ะนะ ให้ไปซื้อทุเรียน ก็ไปแล้วอัน บ่ได้ซื้อมันแพงแฮงทุเรียน จำโอ๊ยจำบ่ค่อยได้มันมันมันมีเลขเจ็ด เลขเก้า แล้วก็เลขห้า เลขศูนย์
เจ็ดเก้าห้าศูนย์
แต่แต่ว่าก็จักนั่นแหละมันเห็นในเปลือกทุเรียนน่ะโอ้ในทุเรียนมันเขียนไว้จังว่าจังว่าจำ จำมันสี่ตัวนะ
ถึงว่ามันแพง
แม่ แม่พอดีแมวก็บอกว่ามันแพง บ่เอาแล้วบัดนี้บ่เอากลับมาหาเพิ่น
กระเป๋ามาให้หน่อย กระเป๋ามาให้หน่อย
เห็นเจ็ดเก้าห้าศูนย์
เจ็ดเก้าห้าศูนย์
แต่ว่า นั่นแหละมันจะว่าเขาขายกับข้ามันมันหลายไง
ค่ะ
มันหลายตัวมัน
ค่ะ
จักว่าสิเรียกว่าอีหยัง ก็เลยมาบอกเพิ่นอุ้ยมันแพงบักหลายหนึ่งก็เลยว่าบ่แม่นตั้งเท่าใดเพิ่นก็เลยบ่เอาบ่เอาแล้วก็ไล่ไปเอาอีก
ค่ะ
ยายน่ะ ไปเอาไปเอาเพิ่นก็เว้าไทยเพิ่นได้เว้าอีสานคือเฮาเด้ ของก็ไปเอาทุเรียนมาให้เพิ่นก็มีราคาในนั้นล่ะ เพิ่นก็บอกว่าเอาโลดเอาโลด
แป้งก็เอา
แม่ ฝันเกี่ยวกับ บัดนี้ เขาก็เลยเอามาให้เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็เอาเพิ่นก็เฮ็ดให้กินน่ะนะ แต่ว่าหากเห็นเลขในนั้นน่ะมันหลายโตจังว่า มันคือหลายแท้คิดว่า
แต่ว่าสัตว์บ่หักหลายตัว สัตว์บ่ทุกตัว ก็บ่เป็นหยังเนาะ
ก็เห็นชัดแต่ว่าก็จำได้จังว่ามัน มันก็หลายน่ะนะมัน
เจ็ดเก้าห้าศูนย์เป็นสี่ตัวราคาสูงแต่แม่นราคาทุเรียน
จังว่ามันโต แม่น แม่นก็เลย ก็เลยบ่เอาบ่เอาเราก็ไล่ให้ไปเอาอีก
อืม
ก็บอกว่า คือคือหลายตัวแท้เนาะคือคือราคาแพงแท้จังซี่นะ แม่ก็บ่อยากได้เราก็ไล่ให้ไปเอาก็เอาเราก็เอาเงินให้จังซี่นะ
โอ้เราเราก็เป็นคนเอาเงินให้ไปซื้อ
แม่นเงินมันบ่พอเด้เพราะว่ากลับมามันหลายมันแพงเนาะ
อืม ครับ
มันสิจังได๋บุ <laughs> ก็ลองเบิ่งค่ะ
ค่ะ
เนี่ยนี่เฮาเฮาสิตัดตัดเป็นสามตัวได้บ่แม่แป้ง
ก็ฝัน โหเนาะ
ตัดเป็นสามตัวอย่างนี้ได้ไหม
แต่ว่าเห็นในทุเรียนแบบนี้เลย
อ๋อ
โอ้เห็นเห็นเด็กเจ็ดเก้าห้าศูนย์
แต่ว่า แม่นแต่ว่าก็เห็นชัดอยู่แต่ว่ามัน
ถ้าสามตัวที่ที่ตัดเป็นเจ็ดเก้าห้าหรือว่าเก้าห้าศูนย์จังซี่บ่
เหมือนว่าเพิ่น ก็แล้วแต่
พี่ตัดแค่เป็นสองตัวเจ็ดเก้ากับห้าศูนย์
ท่านผู้ชมเพิ่นเนาะบ่ฮู้สิตัดให้คือกันเนาะ
ค่ะ แต่ว่า แม่น้องแป้งนี่คันแม่นแม่น้องแป้งตัดเองสิตัดตัวไหนเอาเข้าสามตัว
อ่าถ้าว่าตัวตัวเองของแม่น้องแป้งมัก
ตัวที่ ค่ะ
แม่ก็บ่ฮู้คือกันแม่ว่าผู้เฒ่าก็เก่าเนาะ เก้า
ค่ะ
เก้า
ศูนย์บ่แม่ก็บ่ฮู้ตัวนี้
อ๋อ
โอ้มัก
เพราะว่าผู้เฒ่าน่ะเพิ่นก็เสียชีวิตไปแต่ว่า
มักเก้าศูนย์
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าจังไดแต่ว่าก็ตัดเอาติ เพราะมันก็มีเบิดอะเนาะ
เก้าศูนย์เจ็ดห้าจังซี่บ่ แต่ว่าเอาจังซี่ซะท่านผู้ชมถ้าพอท่านผู้ชมท่านใดไปหาสลากกินแบ่ง
ก็ห้าศูนย์เจ็ดเก้าไปซะเนาะ
เก็บไปได้เจ็ดเก้า ห้าศูนย์จังซี่นี่ฟาดไปเรื่อยครับผม
ค่ะ
เก็บรางวัลที่หนึ่งเลย
แต่ว่าสิ
ค่ะ
บ่ต้องไปเอาสามตัวสองตัวยาก
ลองไปหาเบิ่งอยู่
ค่ะ
เอาแม่มันรางวัลที่หนึ่งไปเรื่อยมันได้สี่ตัวแล้ว
แต่ว่าเห็นเห็นจังซี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็อยากเบิ่งหมอลำซิ่งเพิ่นว่า
โอ
คันได้นี่อย่าอย่าลืมเด้สามตัวน่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
้
นั่น
ค่ะ
อันเพิ่นยังอยากเบิ่งหมอลำซิ่งอะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้มาเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าเห็นบ่ช่วงนั้นบ่ได้ฝัน
อืม
อ๋อแม่นอยู่
ค่ะเพิ่นบ่ได้มา
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มาไปธุระในความฝันน่ะ
ค่ะ โอ้ไปธุระ
แบบว่าเพิ่นบอกถืออยู่เพิ่นบ่ให้ถืองวดนี้ งวดหลังมาออกตรงเป๊ะสามตัวเนาะ
อืม
งวดตอนนั้นฝันว่าในในบักแตงก็ออกเนาะ
ค่ะ ย้อนหลังสามตัวเลยแบบบ่ได้กลับ
เก้าเจ็ดศูนย์น่ะแต่ว่าเขาตัดทิ้งแล้วนะ
โอ
ค่ะ
้
ค่ะ
แต่ว่าแต่งวดนี้ก็บ่ฮู้แต่ว่าฝันจังซั่นตัวนี้ฝันเห็นในหน่วยทุเรียนเด้
ค่ะ ค่ะ
หน่วยทุเรียนบ่ได้เขียนใส่หน่วยเด้มันเขียนใส่กระดาษนะ
ใส่กระดาษแต่ว่าเขาตั้งคล้ายๆว่าเขาบอกราคาทุเรียนนั่นละ
แม่นมันแพงที่ล่ะ
ว่าทุเรียนกิโลละเท่านี้
คือสิว่าเจ็ดร้อยก็บ่แม่นอันแม่นี่ว่าเนาะ
อืม
ค่ะ
บัดนี้มันเท่าใดวุอันก็เลยมาคิด อันเอาไปให้เพิ่นเบิ่งขอกระดาษน่ะนำเขาเจ้าไปให้ยายนั่นเบิ่งเราก็ว่าเอาเราว่า
ค่ะ โอ้แพงก็เอา
แพงก็เอาแล้วก็ให้เงินพร้อมนะก็ไปเอามาให้เรา บัดนี้เขาก็ติดราคาใส่ทุเรียนมาให้เราเบิ่งเลยแล้วก็มาให้
อืม เพิ่นอยากฟังหมอลำซิ่งว่าเพิ่นก็สิบอกรางวัลที่หนึ่งพู้นแหล้ว
เอามาให้ว่า
เอฟ ซี เนาะ เจ็ดเก้าห้าศูนย์
ตัวนี้ก็บ่ฮู้เพิ่นบอกเพิ่นก็เคยบอกว่าถ้าเพิ่นถ้าได้สามตัวเพิ่นจังให้ให้จ้างหมอลำ
ผู้ใดหาได้นี่ถือรางวัลที่หนึ่งได้นี่
ถ้าได้สองเพิ่นก็บ่เอา
อืม อ๋
เพิ่นว่าแบบเก่า
อ
งวดว่างหันลูกก็ถือสองตัวเพิ่นยังบ่เอาเลย
อ๋อเพิ่นจะบอกอยู่เรื่อยๆเพิ่นบอกอยู่แต่ทุกงวดอยู่แต่ว่าคันงวดได้ถือสามตัวจังเอาหมอลำซิ่งมาให้เบิ่ง
ก็บ่ตอนที่ตอนนั้นมันออกศูนย์หกตอนงวดก่อนๆนั่นลูกสาวถือแต่ว่าถือสองตัวเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นมาบอกหาหกศูนย์
อืม
แต่มันมัน
ค่ะ
อ๋อ
เข้าสองตัวเพิ่นบ่เอา
อืม
ห้าหกศูนย์
อันแต่ว่าหากลูกไปทำบุญให้เพิ่นอยู่
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นขึ้นบ้านใหม่แล้วเพิ่นฝันเพิ่นอยู่ในหันเพิ่นว่า
เนี่ยเป็นเป็นที่เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเนาะ
วันนี้เมื่อคืนนี่จังได๋จังฝันว่าไปกรุงเทพเจ้าของนี่
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิกินอันหยังทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียน
อืม
ข้าวเหนียวทุเรียน
เอาล่ะครับผมท่านผู้ชมถ้าท่านได้หาได้เนาะเจ็ดเก้าห้าศูนย์ก็ลองหาเก็บไปเบิ่งเด้อครับผมจากแม่รัฐบาลเนาะครับผมเนาะ
แต่ว่าตัวนี้ก็บ่บ่อันนี้เนาะค่ะแค่ฝันน่ะนะคะค่ะ
กาให้แกเป็นแนวทางเนาะแม่แม่น้อง
เป็นแนวทาง
สำหรับคลิปนี้ก็สรุปตัวเลขของแม่แป้งให้ท่านผู้ชมทางบ้านแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะตัวเลขแม่แป้งค่ะหลังจากที่คุณแม่นี่เพิ่นบ่ฝันโดนเติบแล้วเนาะ
แป้งเนาะ
มารอบนี้ฝันแล้วค่ะฝันเห็นผีผู้เฒ่าผู้เก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมว่าอยากเบิ่งหนังอยากเบิ่งหมอลำว่าซั่นคันได้สามตัวนี่เอาหนังมาฉายเอาหมอลำมาฉายให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น ตัวเลขเห็นในบักทุเรียนค่ะหน่วยทุเรียนเห็นสี่ตัวเลยเนาะเจ็ดเก้าห้าศูนย์กะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านหมุนเอาตัดเอาในเลขสี่ตัวนี่ล่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องเล่าความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝากค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิงน้องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าเอ่อคือช้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนช้างอ่าหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงช้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ